ชาวเน็ตสงสัย อาต๋อย โก๊ะตี๋ เอ๊าะ ไร้การเคลื่อนไหวถึงณวัฒน์หลังประกาศลาออกจากรายการ ต้องบอกเลยค่ะว่ายังคงเป็นประเด็นร้อนต่อเนื่องที่ผู้คนให้ความสนใจกันมากมายสำหรับกรณีข่าวของคุณณวัฒน์ อิสระไกรศีลหลังจากเป็นประเด็นต่อมาจากการป่วยโควิด สิบเก้า ไลฟ์สดจนลามไปถึงต้นตอของการติดโควิด ในเวลาต่อมาทางด้านณวัฒน์ อิสระไกรศีลได้ออกมาไลฟ์สดอีกครั้งผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวว่าขอประกาศยุติบทบาทการทำหน้าที่พิธีกรในรายการครัวคุณต๋อยหลังดำเนินรายการมานานถึง แปด ปี โดยสาเหตุที่ทำให้ทางด้านณวัฒน์ อิสระไกรศีลยุติบทบาทนั้นมาจากเจ้าตัวโกรธที่มีผู้ใหญ่ในรายการส่งข้อความมาให้หยุดการกระทำที่พาดพิงถึงเจ้าสัวซีพี เนื่องจากเป็นสปอนเซอร์หลักในรายการ ซึ่งก็ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันเพียบ อีกทั้งยังได้ออกมาประกาศขอลาออกจากรายการ Today Show และรายการเพชรรามา ถือเป็นการล้างหน้าผมออกจากทีวี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อฝากขอบคุณพี่น้องพิธีกรอย่างอาต๋อยไตรภพ โก๊ะตี๋อารามบอย และอ๊อกิรติ ทั้งนี้กลับต้องบอกเลยว่าทางด้านอาต๋อยไตรภพ โก๊ะตี๋อารามบอย และอ๊อกิรตินั้นไม่ได้มีการเคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้นถึงณวัฒน์ อิสระไกรศีลที่ประกาศลาออกจากรายการ แม้จะเป็นพิธีกรที่ทำงานและรู้จักกันมาเนิ่นนานหลายปี ซึ่งก็ทำเอาหลายๆคนอดสงสัยในความสัมพันธ์ของพวกเขาทั้งสี่ไม่ได้จริงๆ